ไปเอาลูกไฟแดงไปเอาก่อนรางวัลนะคะ
ขอเสียงปรบมือจ้า
อ่ะสวดสวดค่ะ อ่ะยืนตรงค่ะยืนตรงเรียงหน้ากระดานนะคะหน้ากระดานนะคะเรียงนะคะรับรับอะไรค่ะ
กระดาน ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะขอบคุณนะคะหางเครื่องเพชรลำเพื่อนนอนโดดเด้อค่ะเด้อ
ป้า อันนี้คือนะคะไอ
อาเด็กเนาะ
อนาคตของชาตินะคะเยาวชนนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกหลานบ้านเฮา
ในสมัยนี้ค่ะ
เอาให้นู่นค่ะ
โอ้
ค่ะ
เออนาโนนาโนโอ้ยอัน อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้รับรางวัลจากด้านหน้าเวทีก่อนนะคะ
อัน ข้างล่างหัวจักบ้านลูกผู้ใดกระทู้หิวมาให้นี่เด้อ
อ๋อ ค่ะ ป้าดหูจังสีเขาเต้นน้ำน้องชะเนาะเอื่อยเนาะ
เออพูดว่า
เต้นเมื่อไรดอกเบาหวานกูคือ
ไม่นั่งหน่อยๆมาเต้นดีเถอะละ
ค่ะขอบคุณรางวัลทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ป้า
เนาะป้าด อย่าเพิ่งเบิดนี้จากโมโนเด้อจังหวัดโมโนจากสองสามใบในเด้อ
โน่โน่เอาถุงปุ๋ยปะละ เออฝากเนี่ย ฝากไม่ไม่กันได้ละ
เอา
โอ้ไทยบ้านนี่เพิ่นก็ดีเนาะเพิ่นให้ติปน้องๆนุ่งๆผู้ใดให้มากให้อยู่ดีมีแห้งให้ลำลำรวยๆเด้อแม่เด้อ
ค่ะ อ่ะเขาจะพูด
พวก
นะ
หมานตั้งแต่ลูกแต่หลานได้บัดย้ำเขาขืนทะเบิ้งหล่นเงียบมิดซีรีหรอกว่า
<laughs> รู้ตัวแล้วเหรอพอนาคัง
เอาเอาลาลาเอา
ไปเวลาไปเอาเงินโอ้ยผลขวกจนข้อแห้งเบิดละ
เออนาน
อาบทไปค่ะ
นาโนนาโน
สาธุ
จำมาได้เลยเนาะบักลาโอ้บัก
เอา
ให้เกียรติมีเขาแน่สิว่าอย่างนั้น
คือไปเอิญปักหลาจังสัน
สะอ่อนได้พี่น้องบ้านเฮา
อ่ะต่อไปนี้เรียนเชิญ
ค่ะ
เจ้าภาพใหญ่ครับผม
เอาถ้าได้เบิร์ดเดียว
อ่า
แม่เราเสีย
พี่น้องครับ
โอ้หนูติโอ้ขอบคุณค่
โอ้ย
สวดสวดให้แน่ครับตบมือดังๆให้ทีมงานลูกหลานบ้านเฮาครับผมและพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือคุณแม่
ะ
แม่แดงของเขาค่ะ
แดงสายจวดครับ
จะได้มอบรางวัลให้กับน้องๆนะคะตัวแทนค่ะตัวแทนหนึ่งท่านค่ะเอาน้องนาโน่ค่ะน้องนาโน่เลยล่ะ
นี่ อ่ะตัวแทน น้องนาโนลูกน้องนาโนคนสวย
โอ้ขอบคุณ
ถือว่าเป็นทุนการศึกษาด้วย
ค่ะ
คุณพี่บุษบาด้วยนะจ๊ะขอบคุณมาก โอ้เหลียบานอนอ
ใส่ของลาเด้
อ่ะเดี๋ยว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 ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอ่ะเข้าแถวเข้าแถว
ได้
เรียงแถวหน้ากระดานเรียงแถวลูก
ขอบคุณเหมือนใหม่พัชรีอาจารย์ดนตรี อาจารย์ขา พร้อมหรือยังลูกอ่ะเข้าแถวลูกเข้าแถว อ่ะพนมมือขึ้นค่ะ ไว้พอจะได้พอสิขอบคุณกันมา อาจารย์ดนตรีพร้อมหรือยังคะ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เดี๋ยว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 ไปลึกกูไม่ใช่ส่งไหน
สภาพมันตายตาม
โอ้ย เขินจังเลย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนาโนด้วยนะคะกับทีมงานด้วยนะคะขอบคุณ
และ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสดๆครับผมไปลูกไปมาที่นี่
เสียงปรบมือเป็นแรงใจให้กับน้องๆค่ะ
ไปวันนี้เข้า
อ่าผู้ใดหน่อยเต้นดีก็มู
เยาว
นาโน
เนาะ
อ่ะแม่ยังข้างตำเยาเต็งตำคนอยู่นั่นแหละ
เยาวชนของชาตินะคะ
ค่ะ
รอบนี้นะคะนาโนเอ้ยอ่ายาแดงให้นะคะเป็นทุนการศึกษารอบหน้าค่อยเป็นการขึ้นเขียงผ่าตัดนะคะ
ไม่เอา
ขอเอาอะไรลูกอยากได้อะไรขอเอาเลย
น้องนาโนบอกว่าไม่ผ่าหรอก
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่มียังเงี้ยวห้าขาอยู่แล้วว่า
ค่ะเป็นยังกะดีเบิร์ดครับพี่น้องค่ะนี่แหละคุณว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ
ถ้าเด็กมีขี้มูกและขี้ตาล่ะ
<laughs> ก็ควรจะล้างออกนะคะว่าสิแม่พวงค่ะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าถ้าเด็กติดยาบ้าไม่มีหรอกวันหน้ามีแต่ผ้าบางสกุลเขาอะ
ล้างได้ค่ะ เออ แม่นแล้วล่ะเป็นยังกับเป็นโลดว่าถ้าเป็นคนดีว่าถ้าเป็นเยาวชนคนดีของชาติของลูกของเออของบ้านของเมืองของพ่อของแม่นะคะเป็นยังกับว่าเป็นกับว่าผิดผู้ใดดอกค่ะเป็นกระเทยกับเขาได้ดีทุ่มเทไป
ค่ะ เนี่ย เนาะ
นะคะ
เป็นกระเทยกับเอาเมียได้ค่ะพี่จังเลย
โอ้ย มึงบอกใส่กูตี เสียใจเด้อกูกูป่าเมียเอาผัวตะโดนแล้ว
ค่ะ เอาที เอามาหันน้องๆค่ะพอดีพบกับนะคะพวกเราโรงเรียนอนุบาลกระต่ายน้อยบัดนี้ อีหยัง
จะว่าอนุบาลกระต่ายน้อยถั่ว
อ้าว
วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่แดงปิยพรด้วยค่ะแม่แดงสายจวดนะคะเป็นงาน
ค่ะ
happy birthday แล้วก็งานทำบุญบ้านเมื่อนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่น้องแขกทั้งผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเมื่อนี้เนาะค่ะเนาะ
แล้ว
ความทีมงาน
รอบนี้จะเป็นรอบโฟกซองอะได้ยินข่าวมา
รอบนี้รอบพวกซองเหรอ
รถโฟกซองอ่ะโฟกซองคืออย่างแม่บัดนี้
ค่ะ
พวกซองกับอีหักเงินใส่ซองอะไรอีหักมึง
คนละอันแม่ เล่นดนตรีบ่ได้ใส่กลองเหมือนแม่แม่เพื่อนโฟกซอง
นี่ ป้าสะอ่อนแล้วอยู่เนาะกินมีแม่แดงของเฮา
แมน
ค่ะ
มาแต่สามมือที่แล้วผลพี่น้องมามือแรกกับซีมสี่สิบกิโล
เออ
ค่ะ
มือก้อนมือว่านมือห่อกระต้มกับงัวตัวหนึ่ง
เออ
ค่ะ
อ่ามือมือเศร้านี่ก็มีงัวอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เออ
มือเอื้อนนี่สิขากระเทยตัวนั้นตัวใหญ่ๆนั่น
ขาเห็นอย่างกูว่ากินได้ขี่เพีย
<laughs> อ่า
ไม่อย่างอายมาสี่บับสี่บับแก
เอา
หนูหนวดจะซื้อได้หนูบ้านา ไว้งวดตัวนี้เป็นตะขากินยุพนะ นี่ทำไม
ประกาศประกาศ บ่มีดอกโฟกซ่องนะเพิ่นตัดออกแล้วเพิ่นว่าให้ตลกในร้องพลเพลงโลดมันจะมวนมาสั่น
ค่ะ เอาเนี่ย
เออ
เอาแต่รถลากก้อนเขาก็สิผู้ลากก้อนตัวเนาะ
ไผล่ะ
ค่อย
เอาผู้ใดร้องก่อนยกมือขึ้น
เป็นอย่างแม่
ผู้ใดผู้งามผู้ใดผู้งามก็มูมันก็ลองก้อนมู
เออเอา
ลองโลดอีนกค่ะอีนักร้องค่าย
ให้ได้ยัง
เฮ้ยค่ายเสียงไหลเรียกคน
ป้าจะห้ามดูถูกนะเขามีไข่ของเขาอยู่
ค่ายยังสั่น
ไข่สกเสียบเพราะเราหกนี่เด็
ยามันค่ายทหาร
โอ้ยอย่าบอกกับสิลองคนมูเพชรซ่า
เอาให้เกียรติร้องก่อนหมู่
อาจารย์
สูตรกวนนั่งเงือกกินอิ่ม
เอาพ่อว่ามีโตนางน้ำมูบัดจ้า
มีอยู่แล้วบ่นัง
อ๋อ อันทางนี้มันยังสั่น ขอเสียงหน่อย
เอาขึ้นดังหน่อยเถอะแม่
เนี่ยขอเสียงหน่อย ขอเสียงคนที่ได้เงินดิจิตอลงวดแรกหน่อยจ้า
ซุ่มอยู่ทั้งในบ่ได้จักคน
มือ บ่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อนเรากับว่าบ่ได้ได้มาเมื่อวาน
แม่นบ่
ถามเมียเพื่อนเรามาหอกับต้มเมื่อวานเมียจะได้เงินดิจิตอลน้ำมูมาบออาจจะก็บ่ได้ก่อนขอยว่ามีบัตรอยากจนมาเฮี้ยนข่อยรวยกว่ามูพะนะ แล้วเลยบ่ได้
คนรวยบ่ได้
เพราะคนรวยบ่ได้
เอาร้องเพลงซะนะ
อ่ะตัวแฟนมาจากไหนจ้า
ตัวมาจากไหนล่ะ
บ่ฮู้คือกัน
แน่
บัดนี้เด็กตีปีดีเนาะ กล้าร้องที่เรื่องนี้แหละ
ห้องเพลงให้ฟังหน่อยเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ร้องอยู่แล้วนะพ่อก็นั่งเต้นหามเจ้าเจ้าปุ่นก่อนไป
เอาจังสิ เมียร้องผัวเต้นเด้อ
พ่อพ่อเอาเงินกับแม่ไปซื้อเหล้าก่อนนะพ่อ
ว้าย โอ้เป๋ผู้ใส่พ่อ
ให้ใครรอดก้อนมูนะ
อาจารย์ตัวแฟนมาจากไหนบ่ฮู้นะเพิ่น
พี่ดิขึ้นร้องคือพี่ก้อนดิ
อ่าเอาขึ้นขึ้นให้โดลิกน้ำแม่แม่
ให้เปิดตัวให้บ่นี่
เปิดเลย
โอเค
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพับกบ
พบกับ